เรื่องนี้เกิดแถวแถวโพนเพก คือหลวงปู่ท่านทราบมาว่าปีนั้นชาวบ้านแถวแถวโพนเพก มีชีวิตความเป็นอยู่ที่อดอยากปากแห้งแร้นแค้นเหลือเกิน ทำมาปลูกข้าวทำอะไรไม่ขึ้นเลยในปีนั้น ไม่รู้เพราะเหตุอันใด ด้วยจิตของอริยะผู้ทรงความเมตตา ท่านจึงอยากจะช่วยเหลือจึงว่า อยากจะเดินทางไปเพื่อโปรดชาวบ้านในแถบโพนเพกเสียหน่อย ท่านจึงออกเดินทางทันที แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ต้องพบกับความประหลาดใจก็เพราะ ท่านกลับพบว่าชาวบ้านในแถบนั้นกำลังทำพิธีบางอย่างกันอยู่ มีเครื่องเซ่นไหว้ข้าวปลาอาหารมากมาย ทั้งๆที่อดอยากปากแห้งกันอยู่ข้าวปลายังแทบจะไม่มีจะกิน เมื่อสอบถามก็จึงได้ความว่าพวกเขากำลังทำการเซ่นไหว้ปู่ตากันอยู่ เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อน ได้มาเข้าฝันคนในหมู่บ้านว่า ปู่ตาท่านพิโรธมากเพราะชาวบ้านไม่ค่อยได้เซ่นไหว้ปู่ตาท่านจึงโกรธ บันดาลให้เกิดความแห้งแล้งอดอยากปากแห้งไปทั่ว ชาวบ้านก็หวาดกลัวกันมากครับ ต้องรวบรวมเงินทองของมีค่าที่พอเหลืออยู่ มาทำพิธีเพื่อท่านจะหายโกรธ เพียงแค่หลวงปู่ผางท่านได้ฟังนั้น ท่านก็รู้สึกว่ามันผิดสังเกตในทันที จึงลองกำหนดจิตเพ่งมองเข้าไปในศาลท่านก็ร้องอ๋อเพราะท่านเห็นอะไรบางอย่างเป็นเงาดำๆอยู่ในศาล รู้สึกแปลกว่า ชักจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว ที่ตูบตาปู่แห่งนี้ แต่เนื่องด้วยในตอนนั้นยังมีชาวบ้านทำพิธีกันอยู่มาก จึงยังไม่อยากขัดใจ ท่านจึงกลับไปก่อนแล้วว่า ในคืนนี้จะมาอีกที ในคืนนั้นหลวงปู่ผางท่านก็มายืนอยู่ณดอนปู่ตานี่เอง หลวงปู่ท่านไม่พูดพร่ำทำเพลง ท่านยกมือพนมบริกรรมพระคาถาแล้ว ก็ลั่นวาจาออกมาว่า ผีป่าผู้ใดมันจำแลงแฝงกายอยู่ในนี้โปรดออกมาเจรจากับอาตมาหน่อยเพียงเท่านั้น ใกล้ๆดอนปู่ตานั้นก็เริ่มมีเสียงหมาหอนขึ้นรับกันเกลียว บรรยากาศเริ่มเย็นยะเยือกจนหน้าขนลุกซู่ ทันใดนั้นที่ศาล ก็เกิดอาการสั่น มันสั่นขึ้นอย่างรุนแรง เริ่มปรากฏภาพของเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มที่เหนือศาลแล้วมันก็เริ่มมาเกิดภาพที่ชัดขึ้นชัดขึ้น แต่ทว่า สิ่งนั้นเป็นปู่ตานะหรือไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอนครับมันเหมือนพวกผีหรือปีศาจเสียมากกว่า ทำไมต้องทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนด้วย มาเที่ยวแฝงจำแลงกายแบบนี้ ขโมยข้าวของเขากินมันเป็นบาปไปเสียเถิดหนา ในตอนที่ยังมีเวลา แต่ทว่าเจ้าผีร้ายนั้น มันหาได้เชื่อฟังวาจาของหลวงปู่ผางไม่ มันพุ่งตรงเข้ามาหาท่านในทันที หลวงปู่ผางท่าน หาได้มีความเกรงกลัวเจ้าผีร้ายนั้นไม่ ท่านหลับตาพนมมือด้วยความสงบ ทันทีที่ตัวของมันเข้ามาใกล้ในรัศมี มันก็บังเกิดความร้อนประดุจไฟบรรลัยกันเผาในทันที เจ้าผีร้ายตนนั้นร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด รีบหายกลับเข้าไปในศาลทันที แต่ทว่ามันยังไม่ยอมออกครับ ทำยังไงมันก็ไม่ออก หลวงปู่ผางท่านในทีแรกท่านว่าจะใช้วิชากสิณไฟทำลายตูบตาปู่ตรงนี้ทิ้งเสีย แต่ท่านมาฉุกคิดอีกทีว่าที่นี่ท่านมิได้สร้างขึ้น ฉะนั้นแล้วต้องบอกต้องกล่าวชาวบ้านเสียก่อน แล้วถึงทำลายไปเดี๋ยวชาวบ้านก็ต้องตั้งขึ้นให้ผีป่ามันมาอยู่ใหม่อีก ในเช้าวันต่อมา หลวงปู่ท่าน ได้ให้ลูกศิษย์ไปตามชาวบ้านทั้งหมดมารวมกันที่ดอนปู่ตาแห่งนี้ หลวงปู่ผางท่านบอกว่ามีเรื่องจะเจรจาด้วยเสียหน่อย เมื่อทุกคนมาถึงท่านจึงแจ้งว่า เมื่อคืนนี้อาตมาตรวจดูแล้ว ดอนปู่ตาแห่งนี้มีผีป่ามันจำแลงแฝงกายอยู่ พวกโยมจงเผามันทิ้งเสียนะ ก็เกิดเสียงอื้ออึงซุบซิบกันในทันที ชาวบ้านต่างปฏิเสธหลวงปู่ผางกันหมด พวกเขาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกผมไม่ทำเพราะลบหลู่ผีเดี๋ยวผีมันจะมาเล่นงานเอาได้ไม่คุ้มเสียกันนะหลวงปู่ หลวงปู่ผางท่านหลับตาแล้วกล่าวออกมาว่า พวกโยมจะกลัวอะไรล่ะ กำลังอยู่กับพระรัตนตรัยแท้ๆ พระรัตนตรัยมีอานุภาพยิ่งกว่าผี แล้วพวกโยมจะกลัวอะไร หลวงปู่ท่านย้ำเสียงหนักแน่นอีกที แต่ชาวบ้านก็ยังไม่หายจากความกลัวยังแย้งหลวงปู่มาอีกแต่นี่มันตูบตาปู่นะหลวงปู่ถ้าพวกกระผมเผาศาลเพื่อไล่ผีร้ายนี้ทิ้งเสีย แล้วถ้าเกิดเจ้าปู่ตัวจริงท่านเกิดพิโรธขึ้นมาที่เผาตูบท่านแล้วจะว่ายังไงล่ะ พี่โทเอ๋ยอุตส่าห์บอกว่ามีผีมาจำแลง แต่ยังกลัวเจ้าปู่ตาตัวจริงพิโรธเพราะไปเผาศาลท่าน ตกลงว่ากลัวผีหรือกลัวที่ยังไม่ค่อยเชื่อคำพูดหลวงปู่ผางท่านกันแน่ หลวงปู่ผางท่านจึงบอกว่า ถ้าเจ้าปู่เจ้าผีแกอยู่ที่นี่นะนะไม่พอใจเดี๋ยวแกก็มาดับไฟเองแหละเพราะท่านศักดิ์สิทธิ์มากไปเผาบ้านแกแกบ่ยอมดอก แต่ถ้าแกไม่มาดับก็แสดงว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านแก เป็นพวกจำแลงแอบมาอยู่ พวกโยมจะได้สบายใจกัน แค่นั้น ชาวบ้านก็ฉุกคิดได้แทบจะในทันที ทำไมแค่นี้คิดไม่ได้ในทีแรก ในตอนที่ชาวบ้านเอาไฟมาเผาที่โตแห่งนั้นเกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมา จนได้ยินกันหมด หลวงปู่ผางท่านจึงสวดแผ่เมตตาไปให้จนเสียงของผีป่าผู้จำแลงรีจะเป็นเจ้าปู่ตาเงียบไป และนับจากวันนั้น ชาวบ้านโพนเพกกลับต้องพบกับความประหลาดใจก็เพราะว่า ข้าวที่หว่าน ต้นไม้ที่ปลูกกลับงอกงามได้อย่างน่าประหลาด เพียงแค่พวกเขากลับไปทำมาหากินกันตามปกติอีกครั้ง ไม่ต้องหวั่นเกรงกับอำนาจอันเหนือธรรมชาติหรือคำข่มขู่ใดๆโดยที่พวกเขาไม่ต้องทำการเซ่นไหว้เลย ไม่ต้องมีพิธีกรรมอันใดเพียงแค่มีพระรัตนตรัยอยู่ในใจ มันก็เพียงพอแล้ว